นะครับ ช็อปเปอร์ 5 แฟรงกี้ 6 ซันจิ 7 นะครับ นามิ 8 นะครับ แล้วก็
実在する。
ある海賊について話が。
สวัสดีครับ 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 จ้านะครับนี่ก็เป็นนะครับพวงกุญแจวันพีซนะครับผมฟิล์ม Z นะครับ ก็อันนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด 9 ตัวนะครับ ก็จะมีใบปิดทุกตัวนะครับวันนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นงานใหม่เนาะอันนี้ตัวตรงตะขอไม่เป็นสนิมนะครับนี่นะครับ ก็จะมีอุซบ1นะครับอุซบ1นะครับโรบิน2นะครับ บรูค3นะครับ โซโล4นะครับโซโล4นะครับ ช็อปเปอร์5แฟรงกี้6ซันจิ7นะครับ นามิ8นะครับ แล้วก็9ก็จะเป็นลูฟี่นะครับเป็นกัปตันกลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวดูใบปิดนะครับดูใบปิดดูแฟรงกี้นี่ด้วยแฟรงกี้นะครับใบปิด <coughs> ตอนรีวิวยังเช้าๆนะครับ เสียงก็ยังอาจจะแบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครบทุกตัวนะครับก็ประมาณนี้ครับผม